กลับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้เช่นเคยนะฮะเลือกคู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดลอนดอนสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมสุนัขจิ้งจอกแห่งสยาม วันนี้เรามาดูบทวิเคราะห์และก็ รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นที่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ โดยจะขาดผู้เล่นนะครับ นั่นก็คือ อาตูมาซูกูนะครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็ รอทดสอบความฟิตนะฮะแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะไม่ฟิตทันลงสนามนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะท่านผู้ชมทีมนิวนะครับ นั่นก็คือเดวิดมอยนะฮะก็ไม่ค่อยน่าจะเปลี่ยนแปลงระบบเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้4-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าต้องการ ชัยชนะในนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับ ก็ต้องถามเลสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับว่าจะยอมหรือไม่ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือแอนเจโล ออกบอนานะครับ ก็พร้อมลงเล่นนะครับ ในตำแหน่งที่เจ้าตัว ลงเล่นเมื่อนัดเจอกับนิวคาสเซิลนั่นก็คือตำแหน่งแผงหลังนะครับพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริง ยืนจับคู่กับดอลสันนะครับคลิกส์ดอลสันในตำแหน่งแผงหลังนะครับส่วน มานูเอล ลานซินี่นะฮะซึ่งลงเป็นตัวสำรอง ในนัดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็พร้อมลงสนามนะครับพร้อมแย่ง เป็นตัวจริงในนัดนี้ แล้วก็ร่วมด้วย อาร์เธอร์มาซูกู อาร์เธอร์มาซูกูนะครับจะต้องแย่งตำแหน่งกัน กับทั้งสองคนนี้นะครับระหว่างมานูเอล ลาซินีกับมาซูกู ในการรับมือกับเลสเตอร์ซิตี้เขาบอกอย่างนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะนั่นก็คือ ตำแหน่ง ลูคัส ฟาเบียนสกี้นายประตูนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะได้ยืนเป็น นายประตูมือหนึ่งในเกมนี้นะครับหลังจากที่การมาถึงของ อันวองเซ่ อาเรโอล่า ที่ซื้อเข้ามาใหม่ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังคงให้โอกาสลูคัส ฟาเบียนสกี้เป็นมือหนึ่งอยู่นะครับสำหรับเวสต์แฮม เรามาดูทางฝั่งของ เลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับโอ้โหรายชื่อยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ ที่ ไม่น่าจะได้ลงนะครับไล่ตั้งแต่ เวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งบาดเจ็บ ขาหักนะครับ เจมส์จัสตินนะครับบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ นัมปาลิสเมนดี้อีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็จอห์นนี่อีแวน ทั้ง 4 คนนี้เนี่ยแดงเลยนะฮะก็คือไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งย้ายเข้ามาใหม่ น่าจะยังไม่มีโอกาสลงเล่น ส่วนนักเตะที่รอทดสอบความฟิตนะครับก็คือเจมส์แมดดิสันนะครับแล้วก็ โทมัทีคาสตันเย่ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทีม new ของพวกเขานะครับ ในช่วงซัมเมอร์นะฮะก็ซื้อตัวยานิกเวทกาดมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงเลยในค่ำคืน วันนี้นะฮะที่จะเจอกับเวสต์แฮมนะครับโดยอาจจะยืนจับคู่กับ ชักลัสโชยินซู ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือ ไรอันเบอร์ทานนะครับ ซึ่งซื้อเข้ามาใหม่เหมือนกันมีอาการ ติดโควิด -19 นะครับไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับไรอันเบอร์ทาน ส่วนของทิโมธีคาสตันเย่ ก็เป็นตัวเลือกนะครับ ในซุ้มนั่งสำรองนะครับเป็นตัวเลือกแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนั่นก็คือเจมส์แมดิสันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะพร้อมลงสนามให้กับ เลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือบาบูการีซูมาเร่นะครับ อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมนี้นะครับที่จะใช้อาจจะใช้ระบบ 4-3-3 ก็เป็นได้ ถ้าหากใช้ระบบ 4-3-3 ซูมาเร่อาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ร่วมด้วยกับเจมส์แมดิสันนะฮะ อันนี้คือสภาพความพร้อมของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ของทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรามาดู line up กันหน่อยครับท่านผู้ชม line up เวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เราไปดู line up ของเวสต์แฮมก่อนครับเจ้าบ้านที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ก็ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นฟาเบียงสกี้กองหลัง 4 คนนะครับ ทางด้านซ้ายสุดนะครับก็เป็นอารอนแคนเวลส์นะครับตรงกลางก็ ออกโบนาจับคู่กับ เกรซดอลสันนะครับส่วน ทางขวานะครับเป็น วาเลนิเมียคูฟาล ส่วนตรงกลางนะครับเป็น ดิคันไรส์จับคู่กับ โทมัสชูเช็กส์นะครับ ส่วนแผงแนวรุกของพวกเขานะครับก็จะใช้ เบนรามานยืนทางไปทางด้านซ้ายตรงกลางนั้นก็จะเป็น พาโบฟอร์นาวส์นะครับส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นจารอดโบเวน คอยกระชากลักเลื้อยทางฝั่งขวานะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็จะใช้ มิเคเอล อันโตนิโอนะฮะ เป็นหน้าเป้า ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นแคสเปอร์ชไมเคิล กองหลัง 4 คนนะครับทางด้านขวาเป็นริคาโดเปเรล่าตรงกลางนะครับซื้อมาใหม่ยันนิกเวเดการ์ด จับคู่กับชักลัสชูยันชูนะครับ ส่วนขวาสุดก็จะเป็นลุคโทมัสนะครับ ส่วนแผงกองกลางนะฮะใช้เวลฟิสเอ็นดีดี จับคู่กับยูริเตเลมอง ส่วนแผงเกมรุกของพวกเขานะครับ อามาโซเปเรสอยู่ทางด้านขวา ตรงกลางเป็นเจมส์แมดดิสันส่วนซ้ายสุดเป็นฮาวิบราน ส่วนหน้าเป้าใช้เจมี่วาลี่ นี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับ เรามาดูบทวิเคราะห์กันหน่อยทั้งสื่อนะครับให้ใครชนะ ทั้งสื่อเขาก็มองว่าค่อนข้างสูสีนะครับเล่นที่บ้านเวสต์แฮมด้วย โดยสื่อมองว่าหลังจากเวสต์แฮมนะครับไปชนะนิวคาสเซิลมา 4-2 นะฮะในนัดแรกส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 1-0 แล้วก็ตามมาด้วย ชนะวูฟแฮมตันนะครับ 1-0 ก็ ตอนนี้ฟอร์มทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับโดยทั้งสองสโมสรมีความทะเยอทะยานที่จะแย่ง top four กันในฤดูกาลนี้แม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ โดยเวสต์แฮมนะฮะ ก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ระหว่างทั้งสองฝ่ายเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ชนะในสนามแห่งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮม เขาก็เลยมองว่า เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะต้านได้นะครับโดยให้เสมอกัน 2-2 เราไปดูแฟนบอลทางฝั่งของ ต่างประเทศกันหน่อยว่าให้ใครกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่คนแรกให้เลสเตอร์บุกมาชนะ 3-0 นะครับเขาก็บอกว่าเกม counter attack นี่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเลสเตอร์ให้เลสเตอร์ ขออภัยนะครับเขาบอกว่า เป็นสกอร์สูงนะครับคนนี้ให้สกอร์สูงนะครับในเกมนี้นะฮะ 2.5 ส่วนอีกคนนี้ให้เสมอกัน คนนี้ให้ เวสต์แฮมชนะ 2-1 นะครับส่วนอีกคนหนึ่งให้เสมอ 1-1 นะครับ ส่วนการวิเคราะห์ทางฝั่งของ สื่อต่างประเทศก็ให้เสมอกัน 2-2 นะครับแล้วท่านผู้ชมเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชียร์ใครนะฮะสำหรับคู่นี้เชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ